ขี้ไก่ฟุ้งสมุย วัชระลั่น อย่าปล่อยชาวบ้านเป็นแค่ลูกไก่ในกำมือรัฐ วัชระเพชรทอง อดีตสสประชาธิปัตย์บุกตรงถึงสองกระทรวง เรียกร้องตรวจสอบฟาร์มไก่ไข่ห้าหมื่นตัว กลางเกาะสมุย ที่ชาวบ้านโวย กลิ่นขี้ไก่ฟุ้งทั่วเมืองท่องเที่ยว หวั่นทำลายภาพลักษณ์สุขภาพคนทั้งเกาะ ลั่นถ้ารัฐนิ่งเฉย ประชาชนอาจไม่ต่างจากลูกไก่ในกำมืออำนาจรัฐเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายวัชระเพชรทอง อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาธิปัตย์ ออกแถลงการส่งหนังสือถึงสองปลัดกระทรวง ได้แก่นายประยูร อินสกุล ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และนายโอภาสการกวินพงศ์ ปลัดกระทรวงสาธารณสุข ให้ดำเนินการเร่งด่วน ตรวจสอบโรงเลี้ยงไก่ไข่ ห้าหมื่น ตัว ของวิทยาลัยอาชีวศึกษาภาวนาโพธิคุณ หมู่ที่หนึ่ง ตำบลหน้าเมือง อำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยนายวัชระเปิดเผยต่อสื่อมวลชนว่า ชาวบ้านสุดทน ร้องเรียนต่อตน เนื่องจากกลิ่นขี้ไก่ลอยคลุ้งไม่เว้นกลางวันกลางคืน ทั้งที่สื่อหลายสำนักอาทิช่องเจ็ดและมติชนออนไลน์ รายงานข่าวต่อเนื่องว่า ฟาร์มแห่งนี้เคยถูกเพิกถอนใบอนุญาตมาแล้ว แต่เหตุใดจึงกลับฟื้นคืนชีพ สร้างความเดือดร้อนให้คนทั้งเกาะอีกครั้ง นายวัชระย้ำว่าการสร้างโรงเรือนขนาดยักษ์บนพื้นที่ท่องเที่ยวระดับโลกอย่างเกาะสมุยหากไม่ได้มาตรฐานทางปศุสัตว์และสุขาภิบาล ถือเป็นการลิดรอนสิทธิเสรีภาพของประชาชนโดยชอบธรรมตามรัฐธรรมนูญ อีกทั้งยังเป็นภัยต่อเศรษฐกิจการท่องเที่ยวในภาพรวม อย่าปล่อยให้ประชาชนที่รักษาสิทธิตนเอง ต้องกลายเป็นลูกไก่ในมือผู้มีอำนาจ ถ้าเรื่องนี้เงียบ รัฐบาลนี้ก็ไม่ต่างจากโรงฟักไข่กลิ่นเหม็น นายวัชระกล่าวอย่างดุเดือดทั้งนี้ นายวัชระขีดเส้นตายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เร่งตรวจสอบและรายงานผลภายใน สิบห้า วัน พร้อมเรียกร้องให้ฟังเสียงคนตัวเล็กตัวน้อย ที่ไม่มีโอกาสได้พูดในเวทีสาธารณะ และกำลังทุกข์จากกลิ่นเน่าเหม็น จนแทบขาดอากาศหายใจกลางเมืองท่องเที่ยวระดับโลก
นี่ก็เป็นคำยืนยันของนายสุเทพ เทือกสุบรรณประธานกรรมการบริหารวิทยาลัยอาชีวศึกษาภาวนาพุทธิคุณและผู้ก่อตั้งทุบโต๊ะยืนยันกับชาวบ้านนะคะ
โอเค โอเค ท่านสื่อมวลชนที่เคารพ พี่น้องประชาชนที่เคารพรักครับผมวัชระเพชรทอง อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาธิปัตย์ นี่คือคลิปเสียงคลิปข่าวจากช่องเจ็ดสี ที่เผยแพร่ไปทั่วประเทศ เมื่อผมได้เห็นได้ดูแล้ว ผมมีทางเลือกสามทางครับคือทางที่หนึ่ง ไม่เห็นด้วย ทางที่สองเห็นด้วย แต่ไม่ทำอะไรเลย ทางที่สามเห็นด้วยและช่วยชาวบ้านเพื่อเรียกร้องความยุติธรรม ผมเลือกทางที่สามครับ และจึงอยากจะวิงวอนขอร้องท่านสุเทพเทือกสุบรรณในฐานะอดีตเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์อดีตสสพรรค ประชาธิปัตย์จังหวัดสุราษฎร์ธานี ได้โปรดเห็นใจพี่น้องประชาชนที่ทนเหม็นขี้ไก่จำนวน ห้าหมื่นสี่พัน ตัวมาเป็นระยะเวลานานหลายเดือนแล้ว ซึ่งตรงนี้ ก่อให้เกิดมลภาวะและทำลายบรรยากาศการท่องเที่ยว ทำให้สุขภาพจิตของพี่น้องประชาชนชาวเกาะสมุยมีความเสียหายและผมได้ส่งหนังสือถึงท่านปลัดประยูรอินสกุลปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพื่อส่งต่อไปยังกรมปศุสัตว์เพื่อให้ตรวจสอบว่าโรงเลี้ยงไก่นั้นถูกสุขลักษณะหรือไม่และส่งหนังสือไปยังปลัดกระทรวงสาธารณสุขไปยังอธิบดีกรมอนามัยเพื่อตรวจสอบเรื่องกลิ่นเหม็นของขี้ไก่ ท่านสุเทพเทือกสุบรรณที่เคารพรักครับ ในฐานะที่ท่านเป็นนักการเมืองอาวุโส ผมจึงอยากจะเรียกร้องให้ท่านหยุด กลิ่นเหม็นขี้ไก่ ห้าหมื่น ตัวบนเกาะสมุย ซึ่งท่านนั้นก็เป็นที่เคารพรักของพี่น้องประชาชนและเป็นอดีตสสที่พัฒนาจังหวัดสุราษฎร์ธานีมาเนิ่นนานครับผมก็เคารพรักและการที่ผมได้เป็นสสส่วนหนึ่งก็เพราะท่านสนับสนุนในอดีตครับได้โปรดหยุดเลี้ยงไก่ ห้าหมื่น ตัวบนเกาะสมุยเถอะครับเพื่อเห็นแก่พี่น้องประชาชน ขอกราบขอบพระคุณครับ